มาต่อกันที่เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สวนปาล์มนะคะ นี่ก็คือเป็นคือทั้งสวนเลยทั้งสวนเนี่ยก็คือพี่เยาใช้สีทอง กับสวนปาล์มฉีดทั้งหมดสองรอบแล้วเดี๋ยวเรามาฟังว่าพี่เยาใช้กับสวนปาล์มก่อนหน้านี้ แล้วก็ตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างพี่เยาคะเป็นไงบ้างใช้สีทองกับสวนปาล์ม
สวนปาล์มนะคะ ตอนแรกเนี่ยผลผลิตเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เรายี่สิบวันเราจะตัดครั้งหนึ่ง แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยราคาเก้าบาทเนี่ยพี่จะได้
อืม
อยู่ที่พันกว่าบาท
อืม
แล้วก็มาอีกยี่สิบวันขายอีกครั้งหนึ่งในราคาเจ็ดบาท
อืม อ่า
แต่ว่าตังอ่ะได้สี่พันกว่าบาทเกือบห้าพัน
โอ้
ต่อสีทองตอบโจทย์เลยค่ะ
โห คือฉีดสีทองไปสองรอบแล้วมันขึ้นมาแล้วตัดทุกยี่สิบวันแสดงว่ามันเพิ่ม
ค่ะ เพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักอ่า
ใช่ คือพี่ฉีดต้นแล้วก็ฉีดที่ลูกแล้วก็ฉีดที่ใบเลย
ฉีด ฉีดที่ต้น โอ้ทุกท่านดูที่ทลายสิคะสวยมากพวกเรา
ตอบโจทย์เลยนะคะว่า
นะ ตอบโจทย์เพิ่มน้ำหนัก
ใช่เพิ่มน้ำหนัก
โอ้โห
เพิ่มน้ำหนัก ได้ขนาดว่าราคาหล่นลงมาเหลืออยู่ที่เจ็ดบาท
เจ็ด ยังได้ตังสี่พัน
ใช
เพราะตอ่นเก้าบาทได้ตังหนึ่งพัน
ใช่
ทั้งที่น้ำหนักเท่ากันโอ้โหแต่น้ำหนักไม่เท่ากันสิเพราะน้ำหนักเราดีกว่าโอ้
น้ำหนัก น้ำหนักไม่เท่ากันมันอาจจะดีกว่า ใช
โหทุก่ท่านดูทั้งสวนสิคะดูทั้งแปลงเลยนะคะดูทั้งแปลงเลยคือเนี่ยนะคะพี่เยาได้ใชู้
อ่าล่ะ คือสมบ รณ์
ทั้งสวนเลย
ค่ะ
เป็นยังไงสมบูรณ์ไหมคะ
สมบูรณ์ค่ะ
โอ้พอใจไหมคะกับปาล์ม
เนี่ย พอใจมากนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะ
ยี่สิบวันนี่นี่คือถ้าเราคิดเป็นรายได้ก็คือรายได้รายรายเดือน
อ่าฮะ
ใช่ไหมทุเรียนเป็นรายได้รายปี
อ๋อทุเรียนเป็นรายได้รายปีปาล์มเป็นรายได้รายเดือน
นะคะ เออ ค่ะ
โอ้โห
ยางเป็นรายได้รายวัน
ยางเป็นรายได้รายวันอย่างนี้ต้องออกไปปลูกยางปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกทุเรียนแล้วค่ะพวกเราค่ะ
นะคะ สีทองตอบโจทย์มากการันตีพี่เยาการันตีครั้งที่สองของสีทองสุราษฎร์ธานี
โอ้โห ไอ้ยะ โอ้
นะคะ การันตีคุณภาพ
โหขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ยาวนะฝากไว้ด้วยนะคะพวกเรามีสวนปาล์มนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นผลลัพธ์ของสีทองที่ได้ใช้สีทองดูแลปาล์มของท่านค่ะเพิ่มน้ำหนักนะคะต้นปาล์มสมบูรณ์แข็งแรงนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่ปลูกปาล์มค่ะวันนี้อย่าลืมใช้สีทองของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะการันตี จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ